แดงกำไรเพชรอโยธยาไฟยิมพบกับมุมน้ำเงินจากอาร์เจนตินาฮวนกิดีซีแทบไม่ทันเลยนะครับเมื่อสักครู่
ต้องอย่างนี้ครับมวยสามยก
หน้าตาแดงก่ำไปเลยนะครับ ตัดลำตัวอีกหมัดนะครับกำไรเพชรโอ้โหยกทุ่มลูกนี้
อ่า
รับรองใช้หมัดดีทุกคนโอ้โหสายสูงครับ โอ้โหดูครับกะเอาตายจริงแม่ลูกนี้ครับเคาะให้พะวงแล้วครับแล้วก็ขึ้นบนโอ้โห้เล่นการคอครับ
เออ โอ้ โอ ย เต็มกกหูเมาเลยครับมึนนะครับเต็มกกหูเลยครับ ไม่แล้วแกเลือกต่อยครับดูครับกดลำตัวหน้าเปิดต่อยหน้าครับ ไม่ใช่สิวนะครับเป็นฝ่าเท้าครับไปนวดที่หน้า ยังไม่โดนครับกำไรแม่กระโดดสองชั้นครับ มีเซปักตะกร้อ เดินทางมาถึงคู่ที่ห้าอย่างรวดเร็วครับช็อตนี้สวยครับแสดงสปิริตของนักสู้ครับกำไรเพชร เบรกได้เบรกนะครับ สังเวียนเลือดของลูกผู้ชายครับซ้ายพาดก้านคอลูกนี้เต็มกกหูครับ มึนแล้วก็เมาเลยครับทางด้านของกูยิซี่จากอาร์เจนตินา อ่ะสู้ครับยี่ห้อของ เอฟ เอ Group ซุปตามีเยอะครับค่ายนี้โยธิน เอฟ เอ Group เจ้าเบนซ์ครับ ก็เป็นแชมป์ถึงสิบสี่เส้นนะครับยี่ห้อของ เอฟ เอ Group ตอนนี้มีมวยจากต่างชาติไปเรียนรู้กันเยอะครับเรื่องหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนครับคุณมารุตครับ อย่างที่ผมเรียนไว้
โอ้โหกระโดดเข่าลอยครับ
โอ้โห กำไรเพชรนี่แกมาหลากหลายจริงๆครับนั่นแหละครับดูครับหลอกครับเลือกเลยครับ ดูครับเมานะครับโดนเต็มกกหูครับโอ้โดนตวัดก้านคอทีอีกครับความเป็นนักสู้ครับดูครับ
อ้าวเมาครับเมาแล้วเมาแล้ว
กระทบฝั่งเด้งเข้าสู้อ้าว นั่นแหละครับจิ้มขวาแล้ววนออกไปครับแทงเข่าลอย
โอ้โหยังยืนอยู่ได้ครับอ้าวถีบหน้าครับกวักมือเรียกครับ
ถีบหน้าโอ้โห แม่ยังมีเชิญชวนเชิญชวน
กวักมือเรียกต้อง
เชิญชวน
ต้องสนองครับโอ้โหโดนไปครับสะบัดหน้างงครับก้านคอ
นักสู้บนสังเวียนเลือดครับเข่าลอยเข้ากระโดงคางครับ โดนแต่ละดอกนะแม่เต็มกราบเต็มกรามเลยครับดูครับแต่ว่าแกทนจริงๆครับ โอ้โหต้องสู้ฮุกยกไลท์เลยครับ ห้าไลท์แปดวงพระจันทร์เลยครับคุณมารุตอย่างนี้ครับ ดูแต่ละลูกครับถีบหน้าครับ แล้วมีอยู่ช็อตหนึ่งครับนี่เชิญชวนขึ้นหน้าขึ้นคางครับมีช็อตเข่าลอยดูให้ดีครับช็อตเข่าลอยนี่ครับ เต็มกระโดงคางครับโอ้โห แม่ ดูอีกมุมหนึ่งครับจะเห็นชัดๆนะครับปังเข้าไปครับโอ้โห
แม่พึ่ง
ทางด้านนักสู้จากอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาคนนี้เพื่อเราไว้พัก
โอ้ย จิ้มให้พะวงกันครับแล้วก็ขึ้นหน้าโอ้โห กระโดดเข่าลอยอีกแล้วโอ้โห
โอ้ ครับ แฟนๆอยู่กับมวยไทย
นี่ครับปักศอกแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้าย โดนไปก็ยิ้มครับฮวนกุดิซี่
ประมวลภาพทั้งหมดทั้งสามยกมาครบแล้วครับเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทย เตะเข้าก้านคอเข่าลอยศอกกลับ จังหวะต่อยกำปั้นครับ มาทุกอย่างครับแต่ว่าหันไม่ลงห้ามไม่ลงครับดูครับ คนทายาทจริงๆครับ
นี่ครับอีกช็อตนึงครับถีบไปที่บริเวณท้องน้อยก็ยังเดินเข้ามาครับ นี่ครับลูกนี้โอ้โหซ้ายเต็มๆครับรับไปที่ชายโครง
มวยไทยSuper Champ